ภารกิจปล้นโบรคทุน 10,000 สู่กำไร 10,000 ไปลุยกันเลยจ้า
สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับใครเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อที่เราจะได้ไม่พลาดความรู้และข่าวสารดีๆมาให้กับทุกคนได้เรียนรู้และทำกำไรกันได้เลยมือใหม่สามารถศึกษาเทคนิคและเอาไปทำตามฝึกฝนทำกำไรได้ทันทีครับการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนลงทุนนะครับและใครยังไม่มีบัญชีเทรดมีลิงก์สมัครบัญชีเทรดฟรีมีเงินทดลองให้เล่นฟรี 10,000 เหรียญสามารถเติมได้เรื่อยๆเลยนะครับใครที่สนใจเรียนรู้เทคนิคเทรดเพิ่มเติมสามารถมาเรียนรู้ที่กลุ่มไลน์ได้ฟรีตรงนี้เลยและในกลุ่มมีโค้ชไลฟ์สดพาเทรดทุกวันเลยครับ
เข้ามาที่ตัวแพลตฟอร์มของ 8xTrade นะครับ มากดที่ตัวชี้วัดตรงนี้กดขึ้นมาได้เลย มาที่ตัวแนวโน้มนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างเลยนะครับ จะเจอตัวนี้นะครับ ตัว Elder Impulse System นะครับ ตัวนี้ก็กดขึ้นมาได้เลยครับสำหรับค่าที่ใช้นะครับ จะใช้ค่า 12 26 9 13 แล้วก็สีและการแสดงผลก็สามารถเซตตามนี้ได้เลยนะครับ ก็กดเลือกใช้เลย โอเคครับ เรากดเลือกใช้เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆจะได้ indicator ตัวนี้นะครับ ที่เราจะเอามาใช้ในการปล้นโบรกเกอร์กันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเงื่อนไขในการเข้าเทรดกันนะครับ เพื่อนๆสังเกตนะจะมี indicator สีขาว สีเขียว สีแดงนะครับ มีทั้งหมด 3 สีนะครับ แต่ละสีเนี่ยจะมีความหมายยังไงนะครับ เรามาดูกัน โอเค เริ่มจากให้เพื่อนๆสังเกตจากตัวของสีขาวนะครับ มันจะเป็นแท่งสีขาวเนี่ยเรียงติดกันหลายๆแท่งเลย ให้เพื่อนๆสังเกตนะ อย่างน้อยนะครับ ต้องควรที่จะมีแท่งสีขาวเนี่ยติดต่อกันเนี่ยทั้งหมด 2 แท่งแบบนี้นะครับ 2 แท่งแบบนี้นะ โอเค เมื่อมันเกิดไอ้สีขาว 2 แท่งแบบนี้นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ รอนะครับ รอนะครับ รอให้มันเปลี่ยนสีนะครับ เป็นการเตรียมความพร้อมนั่นเอง สังเกตสีขาว 2 แท่งติดกันแบบนี้นะครับ ให้เตรียมความพร้อมนะ แล้วสังเกตว่าสีถัดไปที่ต่อจากสีขาวเนี่ยจะเป็นสีเขียวหรือสีแดงนะครับ ถ้าเป็นสีเขียวนะครับแบบนี้นะครับ แล้วมันปิดแท่งนี้นะ ปิดแท่งนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะทำการเปิดออเดอร์ buy ในแท่งถัดไป ก็จะเป็นออเดอร์นี้นั่นเอง ก็เห็นไหมครับว่าออเดอร์ถัดไปก็ปิดเป็นสีเขียว แบบนี้ก็ชนะไปนะครับพอมันเกิดสีขาว 2 แท่งแบบนี้นะครับ ให้เตรียมตัวนะครับ เตรียมตัวมันเกิดเป็นแท่งสีแดงแบบนี้นะครับ ก็คือแท่งนี้นั่นเอง ปิดเป็นสีแดงทั้งคู่นะครับ แดงเรียบร้อยแล้ว เราก็เตรียมเปิดออเดอร์ลงในแท่งถัดไปก็จะเป็นออเดอร์นี้เห็นไหมครับ ออเดอร์นี้ก็เปลี่ยนเป็นสีแดงเหมือนกัน ก็แสดงว่าเราชนะนะครับ เทคนิคง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ที่เราเอามาใช้ปล้นโบรกเกอร์กันนะครับ โอเคครับ อธิบายภาพอาจจะยังเห็นภาพไม่ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างจริงที่เข้าเทรดเทคนิคนี้กันเลยนะจ๊ะ Let's go โอเคครับ เรามาเริ่มต้นเทคนิคนี้กันเลย ผมจะใช้ทุนอยู่ที่ 10,000 บาทนะครับ แล้วไม้ที่ผมจะเทรดเนี่ยผมจะใส่นะครับอยู่ที่ 1,200 บาทนะครับ จะเป็นไม้แรกนะครับที่ผมจะเข้าเทรดเนาะ แล้วเราจะเลือกเวลาตรงนี้นะครับ เป็นเวลา 1 นาทีนั่นเอง เลือก 1 นาทีนะครับ เมื่อเราเลือกเวลาเสร็จแล้วใส่จำนวนเงินเสร็จแล้วนะครับ ผลตอบแทนที่เราจะได้นะครับ ก็คืออยู่ที่ 1,022 บาท อันนี้ก็คือถ้าเราคาดการณ์ถูกนะครับ เราจะได้ผลตอบแทนที่ตรงนี้เนาะ โอเคครับ เรามาดูเงื่อนไขกันนะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับว่ามันมีสีขาวเกิดขึ้นแล้วนะครับ อันนี้เป็นไม่ใช่แค่2ขาวนะ ขาวกันมายาวเลยนะครับ ขาวกันยาวเลย แสดงว่ามันรอการเปลี่ยนของเทรนอยู่นะครับ เนี่ยช่วงเวลาที่เราเตรียมความพร้อมนะครับ ที่เราจะเปิดออเดอร์กัน แล้วตรงนี้นะครับ มันขึ้นเป็นสีแดงจ้า เมื่อมันขึ้นเป็นสีแดงแบบนี้นะครับ เราก็เตรียมตัวเลยนะครับ พอเหลือเวลาเนี่ยมันเปลี่ยนเป็นตรงเนี้ย ตอนแรกเป็นอยู่ที่ 34 เนาะ พอ 34 เนี่ยมันเหลืออีกประมาณ 4 วินาทีนะครับ พอมันเป็น 0 นะครับ 30 นะครับ มันจะเปลี่ยนแท่งใหม่ มันจะเกิดขึ้นมาอีก 1 แท่งนะครับ แล้วเราก็จะทำการเข้าออเดอร์ซื้อลงเลย เราจะกดตรง 1 วิสุดท้าย หรือจะกดที่ 00 เลยก็ได้นะครับ โอเค แล้วก็เตรียมตัวที่จะเปิดออเดอร์ลงกันนะครับ ออเดอร์แรกนะครับ ก็มาลุยกันเลยนะครับ เซตเวลาให้พร้อมนะครับ ตอนนี้ 31 แล้วนะครับ 00 นะครับ แล้วก็เปิดออเดอร์ลงมา เห็นไหมอันนี้ผมเน็ตผมไม่ค่อย delay เท่าไหร่นะ ผมก็เลยกดที่ 30 นะครับ โอเคนะครับ กราฟก็เทลงมาสวยงามเลยครับ ออเดอร์แรกของเรานะครับ โอ้โห ลงมาสวยเลยจ้า เห็นไหม เราเข้าตามเทคนิคนะครับ เตรียมความพร้อมเมื่อสัญญาณมันมานะครับ เราก็เข้าไปลุยกันเลยครับ โอเคครับ 5 วิสุดท้ายนะครับ 3 2 1 เรียบร้อยนะครับ ก็บวกมาแล้วนะครับ สวยๆเลยกับเทคนิคเทรดง่ายๆ เอาไว้ปล้นโบรกเลยนะครับ เทคนิคนี้นะครับ ใครที่เป็นมือใหม่นะ เทรดไม่เป็นนะ แค่ดูสีนะครับ ก็เทรดได้แล้วนะจ๊ะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาหาออเดอร์ที่ 2 กันต่อนะครับ โอเคครับ เรามาต่อกันออเดอร์ที่ 2 นะ เห็นไหมตรงนี้นะครับ มีสีขาว 2 อันเรียบร้อยแล้ว เราก็มาเตรียมความพร้อมกันนะครับ ตรงนี้เห็นไหมมันลงมาเป็นสีแดงแสดงว่าทิศทางของกราฟเนี่ย กราฟจะวิ่งลงมานะครับ ตรงนี้ก็เห็นไหมวิที่ 33 แล้วนะครับ เดี๋ยวรอเหลือประมาณวิที่ 30 เนี่ยนะครับ ผมก็เปิดออเดอร์ซื้อลงนะครับ ก็มาลุยกันเลยจ้า ออเดอร์นี้นะครับ ออเดอร์ที่ 2 ของเราจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ โอเค ก็เปิดออเดอร์ซื้อลงมาเป็นที่เรียบร้อย กราฟก็เทลงมาสวยงามเลย เอ้า ดีดขึ้นมาทำไมในโลก <laughs> โอเคครับ การเทรดของเราเนี่ยจะมีการเดินเงินแบบ martingale นะครับ martingale คืออะไรนะครับ จะเป็นหลักการในการแก้ไม้นะครับ สมมุติว่าไม้แรกที่เราลงไปแล้วเนี่ยนะครับ มันวิ่งไปผิดทางนะครับ เราก็จะเตรียมแก้ไม้ไม้ที่ 2 ของเรานะครับ โดยไม้ที่ 2 ที่ผมจะแก้เนี่ย ผมจะใส่ไป 2 เท่านะครับ ก็อยู่ที่ ไม้แรกผมลงไปอยู่ที่ 1,200 ใช่ไหมครับ ไม้ที่2เนี่ยผมจะลงไปอยู่ที่ 2,400 นะครับ เป็นแบบนี้นะในการทบไม้ของผมนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เหลืออีกประมาณ 10 กว่าวินาทีนะครับ ก็รอลุ้นกราฟนะครับ ถ้ากราฟไม่ลงเนี่ย เห็นไหมมันจะมีเวลานับถอยหลังอยู่นะครับ เราก็จะเตรียมตัวเปิดออเดอร์ถัดไปนะครับ ก็เตรียมกราฟเอาไว้นี่เป็นคู่ AU เนาะนะครับ ก็เตรียม1ทีโอเคนะครับ เราก็ทบไม้ 2 ลงมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แบบนี้นะครับ เราทบมาเป็นที่เรียบร้อยเนี่ย เราก็มารอลุ้นอีก 1 นาทีนะครับ ว่าใน 1 นาทีเนี้ยนะครับ ว่ากราฟมันจะลงมาปิดแดงได้หรือเปล่า นี่นะครับเป็นการแก้ไม้นะครับ แก้ไม้จากที่เราเทรดพลาดไปนะครับ เราจะมีการแก้ไม้แบบนี้นะครับ อยู่ประมาณ 3 ไม้นะครับ พอถึง 3 ไม้เนี่ยเราก็จะพอแล้วนะครับ เราก็ถ้ามันวิ่งไปผิดทางถึง 3 ไม้เนี่ย เราก็ไม่ไปต่อนะครับ เราก็ stop loss อยู่แค่นั้นนะ เพราะฉะนั้นนะการเทรดของผมเนี่ยจะเทรดแค่ 3 ไม้เท่านั้นนะครับ โอเค ตอนนี้นะครับ รู้สึกว่าไม้ 2 เนี่ยมันยังดื้ออยู่นะครับ เป็นคู่ AU นะ มันยังดื้ออยู่เนี่ย มันเริ่มขึ้นมาแล้วนะครับ ไม้สุดท้ายนี่ผมขอ all in port ไปเลยแล้วกันนะครับ ทบไม้ไปนะ เพราะว่าเนี่ยผมเดินเงินมาเนี่ย มันจะใช้ทุนอยู่ประมาณ 3,000 กว่าบาท แล้วผมจะคูณ 2 เข้าไป มันก็จะตกอยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับการผมเตรียมเงินไว้10,000เนี่ย ก็จะพอดีนะครับ ผมเล่นเซตตัวนี้นะ เล่นเซต3ไม้นะครับ มันก็จะ stop อยู่ประมาณนี้นะครับ โอเค ไม้ที่3นะครับ ผมทบนะครับ เป็นการแก้ไม้ลงมาเนาะ ก็ลงมาแล้วนะครับ ถ้าผมชนะในไม้นี้นะ ก็เท่ากับว่าที่ผมเป็นการแก้ได้ทั้ง2ไม้ที่ก่อนหน้าที่ผมเทรดผิดทางเลยนะครับ มันก็จะช่วยแก้ทั้งหมดเลยนะครับ ในไม้3นี้และพอร์ตของเราเนี่ยก็จะโตขึ้นนะครับ แล้วก็บวกกำไรขึ้นมานะครับ โอเคครับ ตอนนี้เหลืออีก 20 กว่าวินาทีนะครับ มารอลุ้นกันนะครับว่าผมกดมาหมด max แล้วจะรอดหรือจะร่วงนะครับ ตอนนี้เหลืออยู่ 10 กว่าวินาทีแล้วนะครับ ตื่นเต้นมากนะครับ ตอนนี้ 10 วินะครับเทลงมาลุกเทลงมานะครับ เหลือ 5 4 3 2 1 เรียบร้อยนะครับ ผมก็ชนะมาสวยงามนะครับ กับไม้ที่ 3 ของเรานะครับ <laughs> เป็นการแก้ไม้เห็นไหมครับ พอร์ตตอนนี้ผมกำไรเนี่ยบวกขึ้นมาเป็น ด้านบนนะครับ บวกมาเป็น 3,743 บาทแล้วนะครับ เห็นไหมเราเทรดกันมาอยู่ประมาณ 2 ออเดอร์แล้วนะครับ เราชนะกันมา 2 ออเดอร์นะครับ เราตั้งเป้าไว้เราจะชนะ 5 ออเดอร์กันก็เหลืออีก 3 นะครับสำหรับออเดอร์นี้นะครับเพื่อนๆนะครับให้สังเกตเนาะตรงนี้นะคะเป็นสีขาว 2 อันแล้วนะครับ เราก็มาเตรียมความพร้อมกันนะครับ ความพร้อมของเราตรงนี้นะครับขึ้นมาเป็นสีเขียวแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ขึ้นมาเขียวกำลังจะปิดแท่งแล้วนะครับ พอดีถ้าแท่งนี้ปิดปั๊บเราก็จะเปิด buy ซื้อขึ้นกันจ้า โอเค ก็มาลุยเปิด buy กันเลยครับ 3 2 1 เรียบร้อยนะครับ โดดรถขึ้นมาเลยจ้า let's go นะครับ โดดขึ้นมาแล้วนะครับ ราคาเปิดแท่ง ลุยกันเลยจ้า EG สวยๆนะคะ ขึ้นไปเลยจ้า โอเคครับ ตอนนี้เหลือ 10 วิสุดท้ายแล้วนะครับ กราฟวิ่งสวยเลยนะครับ มาลุ้นกันนะครับผม 5 4 3 2 1 ปริงเรียบร้อยนะครับ บวกกันมาสวยๆเลย ออเดอร์นี้น่ารักมากเลยนะครับ ขึ้นมาดีเลยนะครับ ไม่ต้องทบไม้ไม่ต้องแก้ไม้กันเลย โอเค น่ารักมากนะครับ เป็นไงครับ เทคนิคการปล้นโบรกโอเคครับ ตรงนี้นะ เห็นไหมเป็นสีขาวนะครับ ติดกันเนี่ย เป็นแถบเลย 1 2 3 4 5 6 6 ขาวนะครับ ติดกันแบบนี้นะครับ ให้เพื่อนๆเตรียมตัวนะจ๊ะ เตรียมความพร้อม แล้วมาเกิดสีแดงที่ตรงนี้ก็มองทิศทางที่กราฟจะวิ่งลงจ้า เวลาตรงนี้ใกล้เปลี่ยนแท่งแล้ว เราก็มาเตรียมเปิดออเดอร์ซื้อลงกัน Let's go นะครับ มาลุยกันเลยนะครับ ออเดอร์ซื้อลง ก็เปิดลงมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เทลงมาแล้วจ้า เทลงมาแล้วสวยงามนะจ๊ะ มารอลุ้นกันออเดอร์นี้ โอเคครับ เหลือ 10 วิสุดท้ายนะครับ เหมือนกราฟเนี่ยนะครับค่อนข้างปิ่มนะ เดี๋ยวเราเตรียมแก้ไม้ที่ 2 กันด้วยนะครับ เราจะเปิดไม้แก้ไม้ที่ 2 กันนะครับ โดยเราจะแก้ซื้อลงนะครับ ไปทางฝั่งลงเนาะ เพราะว่ากราฟเนี่ยเราเปิดออเดอร์แรกเรามาลงนะครับ แล้วมันไม่ยอมลงในออเดอร์แรกนะครับ เราก็ต้องแก้ไม้ 2 ให้มันไปทางลงเหมือนเดิมนะครับ โอเค เราก็มารอลุ้นกันนะครับ ว่าไม้ 2 ที่เราเปิดแก้มาเนี่ยจะแก้สำเร็จหรือเปล่า โอเคครับ เหลือ 10 วิสุดท้ายอีกแล้วนะครับ กราฟปิ่มอีกแล้วในไม้ 2 ของเรานะครับ เหมือนจะไม่ขึ้นนะ เดี๋ยวผมจะเตรียมไม้ที่ 3 เอาไว้นะครับผม โอเค ไม้ที่ 2 เราไม่ชนะนะครับ เราต้องมาแก้ไม้ที่ 3 กันต่อนะครับ <laughs> แก้ไม้ 3 ลงมาแล้วนะครับ ก็สวยงามนะจ๊ะ ไม้ที่ 3 ของเราแก้ลงมาก็วิ่งลงมาดีเลยนะครับ โอเคครับ ไม้ที่ 3 ของเราที่แก้มานะครับ ก็เหลือ 3 2 1 ปริงเรียบร้อยนะครับ ไม้ที่ 3 ก็บวกมาแล้วนะครับ สวยงามเลย เป็นไงครับ การแก้ไม้ของเรานะครับ แก้มาถึงไม้ 3 นะครับ ก็ชนะได้นะครับ กลับมาบวกได้นะจ๊ะ ตอนนี้นะครับเราก็เทรดกันมาทั้งหมดนะครับ ตอนนี้ผ่านมา 4 ออเดอร์แล้วนะครับ มาหาออเดอร์สุดท้ายกันนะครับเราจะเทรดออเดอร์สุดท้ายกันจะเป็นยังไง มาลุยกันต่อจ้า
ข่าวดีนะครับสำหรับใครที่โดนลดเปอร์เซ็นต์เทรดทำกำไรอยู่ หรือถอนเงินเข้าช้า 3-5 วันแล้วเงินยังไม่เข้าสำหรับใครที่สมัครผ่านลิงก์ของผมนะครับเข้ามาในห้องเทคนิคลับเนาะจะมีแอดมินเนี่ยคอยตามให้นะครับใครอยากได้สิทธิพิเศษแบบนี้นะครับก็แอดไลน์นี้มาได้เลยนะครับบอกอยากเข้าห้องเทคนิคลับ JTP นะครับเดี๋ยวแอดมินพา เพื่อนๆเข้าห้องเทคนิคลับของผมนะครับ
โอเคครับ ก็มาต่อกันที่คู่สุดท้ายนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้เนาะก็จะเป็นขาวยิงยาวมาเลย เตรียมความพร้อมนะครับ แล้วก็มาเจอแท่งแดง volume ขา sell ลงมาแล้วนะครับ ตรงนี้เนาะมันเปลี่ยนแท่งใหม่ไปแล้วนะครับ ถ้ากราฟมันขึ้นมาเขียวเนี่ยแสดงว่าตอนนี้เรากำลังได้ราคาดีนะครับ ก็จะสามารถกดลงได้เลยนะครับ ก็มาลุยออเดอร์สุดท้ายกันนะครับ ก็เปิดนะครับราคาดีนะครับ ขึ้นมาเขียวดีกว่าราคาเปิดหน่อยนะครับสำหรับออเดอร์นี้เราจะเป็นการเทรด1นาทีนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ เทรดเหมือนเดิม มีการถ้ามันขึ้นมาปิดเขียวถึงแม้เราจะได้ราคาดีเนี่ยนะครับ แต่มันไม่ win เราก็ต้องแก้ไม้ไปตาม step นะครับ ก็จะแก้ไปทั้งหมด 3 ไม้นั่นเองนะครับอ่ะยังไงเหลือ 30 วิสุดท้ายนะครับเหมือนจะเทลงมานะครับ หรือจะขึ้นไปกราฟค่อนข้างยึกยักมากเลยนะวันนี้นะครับ เนื่องจากมันเป็นข่าวมีข่าวเกี่ยวกับ Non-Farm ด้วยนะครับ เป็นช่วงวันศุกร์สุดหรรษากราฟวันนี้มันจะโหด กว่าวันปกตินิดนึงนะครับ รู้สึกว่าจะได้แก้ไม้เยอะนะครับ เพราะว่ามันมีข่าวใหญ่นั่นเองนะครับอ่ะมารอลุ้นกันนะครับตอนนี้ต้องเตรียมแก้ไม้นะครับ ไม้ที่ 2 ของเรานะครับ ก็เปิดแก้ไม้มาจ้าโอ้โหราคาไม่ดีด้วย <laughs> หวานเจี๊ยบมาเราแก้ไม้กันแล้วนะครับ จะไปได้ไหมไปได้หรือเปล่า อันนี้ผมกดช้าไปนิดนึงนะทำให้ได้ราคาเนี่ยเทลงมาได้ราคาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ถ้าใครที่กดทันเวลาเนาะได้ราคาดีๆเนี่ยก็จะได้ราคาที่สูงกว่าผมนะครับ บางทีเนี่ยเราอาจจะอินเทอร์เน็ตช้าเราพอเรากดนะครับช่วงที่มันเปลี่ยนแท่งเนี่ยทำให้ราคาคลาดเคลื่อนได้ เพราะฉะนั้นถ้าใครเน็ต delay ช้าๆเนี่ยผมแนะนำให้กดวิที่ประมาณ 32 หรือ 31 นะครับเพื่อที่กว่ามันจะส่งสัญญาณไปที่ตัวโบรกเกอร์เนาะแล้วกดสัญญาณให้เราเนี่ยมันอาจจะมีการ delay ได้ถ้าใครเน็ตช้าเนาะโอเค ตอนนี้นะครับเหลืออีกประมาณ 10 กว่าวินาทีนะครับ ก็เฮ้ยลงมาสวยอยู่นะ เอ้าดีดไปทำไมเนี่ยลูกลงมาลงมานะครับ ลงมาได้ไหม3 2 1 เอ้านะครับ ไม้ที่ 2 เราแก้ไปเนี่ยนะครับ เราก็แพ้นะ ถ้าเราได้ราคาดีกว่านี้หน่อยนึงเนี่ยนะครับ ราคาเปิดนะครับ ราคาเปิดหน่อยนึงเนี่ยนะครับ เราจะชนะนะในไม้นี้ แต่ไม่เป็นไรนะครับ ผมจะทบไม้ 3 แก้ลงมา ก็คือจะเปิดทิศทางที่จะวิ่งลงมา ตอนนี้กราฟมันลงมาอยู่นะครับ ผมรอให้กราฟมันขึ้นมาเขียว แล้วก็จะเปิดออเดอร์ลงนะครับ ขึ้นมาเขียวแล้วนะครับ ผมก็เปิดออเดอร์ลงนะครับ เป็นไม้แก้นะครับ ไม้แก้ไม้สุดท้ายของเรานั่นเองนะครับอ่ะมารอลุ้นกันนะครับว่าไม้แก้ไม้นี้นะครับ จะลงมาได้ไหมเทรดกับวันศุกร์สุดหรรษาชนข่าว Non-Farm อย่าไปกลัวกับเทคนิคปล้นโบรกแบบนี้นะครับ Let's go นะครับลุยกันไปเลยนะครับ ถึงแม้วันนี้ส่วนใหญ่นักเทรดนะครับ จะมีการเลี่ยงเนาะวันนี้ส่วนใหญ่ไม่ค่อยเทรดกันนะครับ แต่ผมเนี่ยมาใช้เทคนิคปล้นโบรกเทรดในวันนี้ไปเลย ที่เขาบอกว่าเสี่ยงกันนะครับ <laughs> 3 2 1 นะครับ ปริ้งเรียบร้อยนะครับ ก็ชนะมาสวยงามครบ 5 ออเดอร์ถึง TP ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ พอร์ตของผมเนี่ยโตขึ้นมาจากเงิน 10,000 บาทเนี่ยกลายเป็นพอร์ต 11,194 บาทแล้วนะครับ ก็เทรดมาชนะ 5 ออเดอร์นะครับผมแบบนี้นะครับ สวยงามเลยจ้า สำหรับมือใหม่นะครับ ก็เรียนรู้ฝึกฝนทดลองเทรดกันก่อนนะครับ เพราะว่าทุกเทคนิคเนี่ยไม่มีเทคนิคไหนเนาะที่จะเอาชนะตลาดได้ 100% นะครับ เพราะฉะนั้นนะแต่ละตลาดเนี่ยเราก็จะเลือกเทคนิคให้มันเหมาะกับตลาดในสภาพนั้นๆนะครับ ถ้าเรายังไม่รู้ว่าเทคนิคเนี้ยมันเหมาะกับตลาดตอนนั้นหรือเปล่านะครับ ผมก็แนะนำให้ใช้บัญชีทดลองในการ test ตลาดก่อนนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีบัญชีเทรดนะครับ สามารถสแกน QR code ที่หน้าจอตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็มีลิงก์สมัครนะครับ อยู่ใต้คลิปวิดีโอและโพสต์ที่ปักหมุดเลยนะครับสำหรับใครที่มีคำถามหรือข้อสงสัยตรงไหนนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอ หรือจะกดลิงก์เข้ากลุ่มมาเรียนรู้กันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่กดติดตาม ไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไป สวัสดีครับ